สวัสดีค่ะ ชาววันศุกร์ชาวส่อง ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์จะมาทำคลิปดูดวงงานเงินความรักให้กับชาววันศุกร์นะคะ ประจำเดือนมกราคม 2564 ค่ะ มาช้าแต่ก็มาแล้วนะคะ <laughs> ขออภัยที่ช้านะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะ การดูดวงตรงนี้นะ ก็เป็นการดูดวงแบบทั่วไปนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อะไรไม่ดีก็อย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ อะไรดีๆก็เก็บไว้เป็นกำลังใจนะคะ ในทางสร้างสรรค์ชีวิตของเราต่อไป มาลุ้นกันเลยนะคะ ใบแรกขึ้นมาเป็น3ถ้วยค่ะ ใบที่2นะคะ เป็น2ไม้เท้าค่ะ The Star <laughs> 7ถ้วยค่ะ Devil ค่ะ Tower นะคะ 1ดาบค่ะ 4ถ้วยนะคะ ราชินีไม้เท้าค่ะ ชัดไหมเอ่ย ชัดอยู่นะคะ 1เหรียญค่ะ Justice ค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะโอเค ทีนี้มาดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ใบแรกขึ้นมานะคะ เป็น3ถ้วยนะ เหมือนกับว่าในช่วงเดือนมกราคมนะ เป็นช่วงที่ คุณนะคะ กับคนรักนะคะ หรือว่าเพื่อนร่วมงานนะคะ คนรอบตัวเนี่ย เหมือนมีความเข้าอกเข้าใจเห็นใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ มีความช่วยเหลือเกื้อกูล มีความใส่ใจให้กำลังใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่าเหมือนเข้าใจนะคะ ในสถานการณ์นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาให้กันและกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ ชาววันศุกร์เหมือนกับพยายามมองนะคะ ว่าจะแก้ปัญหานะคะ แก้ปัญหาชีวิต แก้ปัญหาในเรื่องงาน เรื่องธุรกิจ เรื่องอะไรตรงนี้อย่างไรนะคะ เหมือนกับมองว่าแล้วอนาคตเนี่ย มันควรจะเป็นไปอย่างไรดีนะคะ หรือเราจะหาทางออกให้กับชีวิตอย่างไรดีนะคะ สองไม้เท้านะ กำลังวางแผนอะไรต่างๆในอนาคตของเราอยู่นะคะ เพื่อที่จะสร้างความมั่นคงในอนาคตมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณมีความฝันนะคะ แล้วคุณอยากจะทำความฝันของคุณให้เป็นจริงนะคะ ฝันอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แล้วเหมือนตอนนี้ มันรอโอกาสที่จะได้ทำอะนะคะ เป็น The Star นะ รอโอกาสที่จะได้ทำแล้วแบบคิดว่าทำแล้วมันต้องปังแน่ๆ ประสบความสำเร็จแน่ๆนะคะ กำลังคิดกำลังฝันอยากที่จะทำมากๆเลยนะคะ มีความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความหลงใหลนะคะ ในสิ่งที่เป็นโปรเจกต์อะไรของคุณนะ แต่อยู่ดีๆเนี่ยเข้ามาเนี่ย มันก็เหมือนกับ นะ ตึกถล่มอะ เหมือนความฝันของคุณมันถูกถล่ม หรือว่าคุณอาจจะมีคนเข้ามาแบบหลอกให้คุณฝัน หลอกให้คุณแบบ ทำนู่นทำนี่ด้วยกัน แต่จริงๆเหมือนเข้ามาหลอก เข้ามาโกง เข้ามาแบบแสวงหาผลประโยชน์จากคุณนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยต้องระวังให้มากๆนะ สิ่งที่คุณต้องตัดสินใจนะคะ อย่าไปเชื่อคนอื่นนะ คุณจะต้องศึกษาหาข้อมูล แล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าเชื่อคนอื่นมากไปนะ อาจจะมีโอกาสพลาดหรือว่าถูกหลอกได้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับ คุณยังรู้สึกไม่พอใจชีวิตในช่วงนี้นะคะ คุณรู้สึกว่ามันยังเป็นไปแบบไม่ได้ตามเป้าหมายที่คุณอยากให้เป็นน่ะนะคะ เหมือนกับว่าความฝันของคุณเนี่ยมันยังไม่สามารถทำให้มันแบบเต็มร้อยได้นะคะ แต่ว่าคุณก็จะรู้สึกเศร้ากับมันอยู่พักใหญ่นะคะ รู้สึกแย่กับมันอยู่พักใหญ่ แต่ว่าคุณก็จะกลับมาเข้มแข็งอีกนะคะ ชาววันศุกร์ คุณกลับมาแล้วก็พยายามกลับมาปรับปรุงความฝันของคุณนะคะ กลับมาแก้ไขอะไรที่มันเคยติดขัดนะคะ แล้วก็ทำใหม่นะคะ ในแบบที่เหมือนกับว่าคุณอาจจะไม่ต้องพึ่งคนอื่นมากเกินไปนะคะ แล้วในเรื่องของเงินทองอะไรที่มันเสียไป หรือมันต้องมีคดีความฟ้องร้องกันที่คุณถูกหลอกถูกโกงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ไพ่ของ Justice มันขึ้นมานะ คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ หรือฝ่ายที่เขาทำผิดที่เขามาหลอกคุณก็จะต้องมาชดใช้ค่าเสียหายให้กับคุณนะคะ เพราะนั้นโดยสรุปแล้วนะคะ ในช่วงนี้ถ้าคุณจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ ต้องระวังในเรื่องของการเอกสารสัญญานะ ระวังที่จะแบบว่าถูกหลอกถูกโกงตรงนี้ได้นะคะ ต้องดูให้ดีหรือว่าต้องปรึกษากับคนอื่นนะคะ แต่ในช่วงเดือนมกราเนี่ยเป็นเกณฑ์ให้เหมือนคุณอยากเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ แต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาติดขัดอะไรบางอย่างนะตรงนี้ แล้วก็ อาจจะต้องปรึกษาลักษณะของคนที่เขารู้อะนะคะ คนที่มีประสบการณ์มากกว่าเรานะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคุณต้องหาข้อมูลให้มากๆนะคะ ถามว่าความฝัน The Star ของชาววันศุกร์มันจะเป็นจริงได้ไหมนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูให้นะ ความฝันอันนี้จะเป็นจริงได้ไหมนะคะ จะเป็นจริงได้ไหมนะคะ Wheel of Fortune ปรากฏนะคะ อาจจะต้องรอเวลานิดนึงนะคะ มีโอกาสที่มันจะเป็นจริงได้ในอนาคตนะคะ รอเวลานะ เมื่อถึงเวลาเนี่ย โชคชะตานะคะ จะชักพาให้คุณเนี่ยได้เข้าไปสู่จุดนั้นที่คุณจะมีโอกาสทำความฝันของคุณให้เป็นจริงนะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ใช่ในเดือนมกราคมนี้นะคะ ชาววันศุกร์ แต่ว่ามันอาจจะเข้ามาในช่วงเวลาที่ไม่นานนะคะ อาจจะไม่เกิน 6 เดือนนะ มันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เข้ามา Wheel of Fortune ตรงนี้นะคะ รออีกนิดนึงนะคะ ใจเย็นๆนะ เพราะนั้นตรงนี้ก็ ใครที่คิดว่าจะ อยากลาออกจากงานประจำตรงนี้นะคะ อาจารย์คิดว่าคุณน่าจะ คีปกับงานประจำตรงนี้ รักษางานประจำตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยแบบ เขาเรียกว่าทำอะไรอะ ทำสิ่งที่คุณฝันเนี่ยให้มันเป็นอาชีพเสริมนะ ทำควบคู่กันไปหรืออะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนมกราเนี่ยอาจจะยังแบบเหมือนมีปัจจัยเสี่ยงอะไรไม่รู้นะคะ ที่มันอาจจะเป็นอุปสรรคแล้วมันเข้ามาแบบ มันเข้ามาหนักหนาสาหัสนะคะ อาจารย์ก็เลยไม่อยากแนะนำให้คุณแบบลงทุนอะไร แต่ว่าถ้าเกิดปลายเดือนไปแล้วนะ ปลายเดือนเนี่ยนะคะ อาจจะมีลู่ทางดีๆเข้ามานะ มันมี1เหรียญเข้ามา เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยปลายเดือนค่อยว่ากันนะคะ ในช่วงต้นเดือนกลางเดือนตรงนี้ชะลอไว้ก่อน นะคะ รอโอกาสดีๆนะ มันมีโอกาสที่มันจะมีช่วงจังหวะดีๆเข้ามานะคะ ถ้าปลายเดือนนี้ยังไม่ดีรอไว้ก่อนชะลอไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูให้กับคนที่เป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษานะคะ ช่วงนี้กำลัง เหมือนเรียนออนไลน์นะ แต่ว่าตัวคุณกับเพื่อนก็ยังมีการติดต่อสื่อสารถึงกันนะคะ ชีวิตอาจจะแบบดูเงียบๆดูเหงาๆบ้างนะคะ แต่เหมือนกับว่า คุณก็ใช้ความสุขอยู่กับจินตนาการของคุณนะ อะไรที่เป็นลักษณะของ ความคิดฝันหรือคุณกำลังคิดจะทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ ตรงนี้กับเพื่อนๆกับแก๊งของคุณนะ แต่กับความสัมพันธ์กับพ่อแม่บางทีพ่อแม่อาจจะแบบเหมือนพูดอะไรออกมาแล้วแบบเหมือนคุณไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ มันมีแบบช่องว่างของแกปของอะไรตรงนี้เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะแบบเหมือนลองทำความเข้าใจคุณพ่อคุณแม่ของคุณบ้างนะคะ ท่านอาจจะเตือนด้วยความห่วงใยหรืออาจจะพูดประโยคซ้ำๆเดิมๆคุณโอ้เบื่อแล้วอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าให้คุณคิดว่าที่เขาพูดมาทุกอย่างอ่ะคือความหวังดีทั้งนั้นเลยนะคะ เฮ้ยทำไมคำพูดดีๆความหวังดีอ่ะเราฟังแล้วไม่อยากฟังซ้ำอ่ะ ทำไมเกมเดิมๆอ่ะคุณเล่นอยู่ได้อ่ะนะคะ ทำไมคุณไม่เบื่อกับมันบ้างอ่ะนะคะ น้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษานะคะ เพราะฉะนั้นให้เข้าใจนะ ที่พ่อแม่เตือนเราซ้ำๆพูดซ้ำๆนะ คุณอาจจะบอกพูดซ้ำซากพูดทำไม คือเขาเป็นห่วงเรานะ มองที่เจตนาของเขาให้มากขึ้นนะคะ อาจารย์เชื่อว่าคุณเนี่ยจะเข้าใจแล้วก็มีความสุขนะในการอยู่บ้าน <laughs> นะคะ ในการกลับมาเรียนที่บ้านหรืออะไรตรงนี้ของคุณนะ นะคะ ทุกอย่างมันเริ่มต้นได้ด้วยความเข้าใจที่ดีซึ่งกันและกันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูเป็น ดวงความรักนะคะ ตรงนี้นี่ความรักขึ้นมาแบบ ไม่ชัดเจนเลยนะคะ อาจารย์ดูให้ใหม่หมดเลยดีกว่านะคะ ดูให้ใหม่หมดเลย เพราะว่า มี3ถ้วยจริง แต่ก็มี Tower มี Devil ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นของสถานะไหนอย่างไรนะคะ ขอดูคนโสดก่อนนะคะ ความรักคนโสดเป็นอย่างไร 3ดาบปักใจ 6ไม้เท้าค่ะ 8ถ้วยค่ะ เดท <laughs> 8ถ้วยแล้วยังจะเดทอีก อะไรกันคะเนี่ย 5เหรียญ ราชาเหรียญค่ะ 8ไม้เท้าค่ะ 3ไม้เท้า 8เหรียญนะคะ ความรักคนโสดนะคะ คนโสดอาจจะเพิ่งแบบ โดนใครหักอกมาแล้วก็เลยต้องโสดนะ มีไพ่ของการเดินแยกจากมานะ จากความรักที่เจ็บปวดในครั้งก่อนนะคะ ออกมาสดๆสวยๆ ออกมาโฟกัสกับการเรียนกับการทำงานนะคะ ไม่ lucky in love แต่ lucky in game แทนนะคะ เหมือนเป็นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่หรือเปล่า เพราะว่าเหมือนกับคนรักเก่าเนี่ยเข้ามาง้องอนนะ กลับมาขอความรักคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่เหมือนกับว่าคุณยังไม่ค่อยโอเคกับคนเก่านะ หรือคุณอาจจะเจอคนใหม่ที่เป็นผู้ใหญ่กว่านะคะ มีฐานะดีกว่า แล้วก็เหมือนเขาเนี่ยดูจริงใจกับคุณมากกว่านะคะ ช่วยคุณให้คำปรึกษาคุณในเรื่องการงานการเรียนหรืออะไรตรงนี้นะคะ แล้วคุณรู้สึกว่า มันมองเห็นอนาคตร่วมกันน่ะนะคะ ในการที่จะมาเป็นครอบครัวในการที่จะพัฒนาในเรื่องของ ธุรกิจการงานความมั่นคงของฐานะนะคะ เหมือนคุณจะลองศึกษาเปิดใจกับคนใหม่ที่มีความเป็นผู้ใหญ่นะ แล้วก็มีความ เชี่ยวชาญนะในเรื่องของการงานหรือการ เรียนในด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะ เหมือนกับเซโนคนเก่ารักครั้งเก่ามันเจ็บปวดแล้ว ไม่รู้จะให้กลับมาทำไมนะคะ คุณเดินหน้าต่อไปนะ สามไม้เท้านะคะ อ่ะโอเค คนโสดนะ อย่างน้อยก็มีคนคุยนะ มีที่ปรึกษานะคะ เดี๋ยวพัฒนาอะไรยังไง เดี๋ยวมาลุ้นกันในเดือนต่อไปนะคะอ่ะเดี๋ยวดูให้กับคนที่มีคู่แล้วบ้าง ความรักของคนที่มีคู่นะคะ ในเดือนมกราคมนี้เป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันซิ มาเช็คพลังงานความรักกัน มีราชินีพระจันทร์เข้ามาค่ะ 2ดาบค่ะ 7เหรียญนะคะ Temperance ค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงด้วย ราชินีถ้วยค่ะ อัศวินดาบ <laughs> 9เหรียญค่ะ เห็นชัดไหม เมจิกเชียนค่ะ Strength นะคะ ความรักของคนที่มีคู่หรือคนที่แต่งงานแล้วนะคะ อาจจะมีปัญหาอะไรที่ทำให้คิดมากที่กังวลใจนะคะ หรือบางคนนะ ต้องบอกบางคนไม่ใช่ทุกคู่นะ บางคนอาจจะมีลักษณะเหมือนกัน มีคนเข้ามาติดพันเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้มีปัญหาหึงหวงนะคะ ก็เลยเหมือนกับไม่พอใจแล้วก็เหมือนตัดสินใจแบบเหมือนอาจจะแยกตัวออกมานะคะ หรือว่าบล็อกกันหรือว่าอะไรกันหรือเปล่านะคะ ตรงนี้เหมือนกลับมาคิดทบทวนชีวิตตนเอง กลับมาแบบอยู่คนเดียวอะไรไปก่อนนะคะ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับสถานะของคุณนะคะ เพราะว่ามันมี The Tower ขึ้นมาในพลังงานหลัก พลังงานโดยรวมตรงนี้ด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะ เหมือนกับว่า หลังจากที่คุณอารมณ์เย็นลงแล้วนะคะ คุณก็พร้อมที่จะรับฟังแล้วเขาก็เหมือนกลับมาง้อคุณน่ะนะคะ กลับมาง้อกันนะคะ คุณก็ยังแบบ สองจิตสองใจ <laughs> จะกลับไปดีหรืออยู่คนเดียวมีความสุขแบบโสดๆสวยๆโสดๆหล่อๆรวยๆ <laughs> นะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ แต่ว่าเขาก็เก่งนะ แฟนของคุณ คนรักของคุณเขาก็เก่งนะคะ เขารู้ว่าจะง้อคุณอย่างไรนะคะ เขาฉลาดนะ เขาเอาคุณอยู่อะนะคะ เห็นไหมคะ เป็นเทพแห่งความอย่างรู้นะคะ แล้วก็แถมยังมีนะคะ ไพ่ของสเตนขึ้นมานะคะ ใช้ทักษะความสามารถในการเจรจาสื่อสารนะคะ ทำให้คุณเนี่ยอ่อนลงอ่อนยวบเลยนะคะ เห็นใจกลับไปคืนดีกับเขาในที่สุดนะคะ สำหรับความรักของคนที่มีคู่ หรือให้สัญญาว่าจะทำนู่นทำนี่ให้ ให้นู่นให้นี่นะคะ โอ้คุณได้เยอะไปหมด โปรโมชั่นเยอะเหลือเกินนะคะ กลับดีกว่า <laughs> นะ อารมณ์แบบนี้นะคะ สำหรับคนที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วอาจจะมีปัญหาหึงหวงกันบ้างนะคะ บางคนอาจจะถึงขนาดแบบแยกบ้านหรือบล็อกกันนะคะ แต่ว่าในท้ายสุดก็กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะ เขาก็จะมางอนง้อเราสำเร็จนะ แล้วสรุปก็อาจจะเป็นเราหึงไปเองหรือเปล่า <laughs> นะคะ นะ <laughs> ความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูซิความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ชัดเจนนะคะ แฮงแมน รอคอยอยู่ สามเหรียญค่ะ อัศวินเหรียญ Judgment นะคะ Hierophant ค่ะ ราชาไม้เท้า เด็กถือเหรียญนะคะ ราชินีเหรียญ <laughs> โอ้เหรียญเยอะอะ หนึ่งถ้วยนะคะเหมือนกับว่ามี ความคืบหน้าขึ้นมาบ้างนะคะ เหมือนกับว่าคุณสองคนเนี่ยอาจจะห่างกันหรือเปล่านะ เดือนมกราอาจจะมีลักษณะเหมือนห่างกันรอกันนะคะ อยู่ไกลกันนะคะ แต่ก็ยังรอคอยยังคิดถึงกันอยู่นะคะ ต่างคนอาจจะต้องทำงานหรือ work from home <laughs> นะอารมณ์แบบนี้นะคะ อาจจะไม่ได้เจอตัวเป็นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ยังมีการติดต่อยังมีการแบบคิดถึงหรืออะไรกันอยู่นะคะ ยังมีการให้กำลังใจนะคะ ส่งความห่วงใยนะคะ หรือว่า คอยแบบช่วยเหลือ คอยแบบอะไรตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าไพ่ของ Judgment ปรากฏขึ้นเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับ อะไรที่คุณรอคอยมานานที่มันไม่ชัดเจนเนี่ย มันเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ กับความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้นะคะ คนรักของคุณเริ่มกลับมาให้ความสนใจนะ กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แล้วก็ให้ความมั่นคงกับคุณมากขึ้น เหมือนเริ่มมีความชัดเจนนะคะ เริ่มมีความที่ความรักที่มันอาจจะแตกต่างกันของคุณทั้งสองคนตรงเนี้ย มันเริ่มแบบ เปิดเผยให้คนใกล้ชิดนะคะ หรือใครเนี่ยเขารู้มากขึ้น แล้วก็ มันมีการพัฒนาความรักต่อกันที่ดียิ่งขึ้นนะคะ เป็นความรักที่มันเขาเรียกว่ามีความผูกพัน มีสายใยแห่งความรัก ที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ โอเคนะ สำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนตรงนี้นะคะ สำหรับตรงนี้นะคะ เมื่อกี้อาจารย์ ดูเรื่องเรียนไปแล้วใช่ไหม เรื่องเรียนดูหรือยังเอ่ยนะคะ น้องๆนักเรียนนะคะ ที่กำลังอยู่ในวัยเรียนนะคะ ต้องระวัง อุบัติเหตุให้มากๆนะคะ หรือว่าในดวงโดยรวมเนี่ยก็ต้องระวังทุกคนนะคะ ระวังอุบัติเหตุนะ การขับรถในที่มืดนะคะ อย่าพยายามออกจากบ้านในช่วงเวลากลางคืนนะคะ ตรงเนี้ยเหมือนกับว่าอาจจะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าไปเจอแบบใครกำลังตีกันแล้วเราโดนลูกหลงหรืออะไรตรงเนี้ยนะคะ เพราะมีไพ่ของ Devil Devil เหมือนกับพระราหูหรืออะไรตรงเนี้ยนะคะ เป็นเรื่องที่ไม่ดีแล้วเกิดในเวลากลางคืนนะคะ เพราะนั้นต้องระวังนะ อย่าขับรถมอเตอร์ไซค์คนเดียวออกไปดึกๆดื่นๆมืดๆนะคะ นะ ทุ่มหนึ่งก็กลับเข้าบ้านแล้ว <laughs> นะคะ อย่าไปอยู่อย่างนั้นนะ ส่วนเรื่องสุขภาพโดยรวมนะคะ อาจารย์ไม่เห็นอะไรนะคะ แต่ ในเรื่องของการเรียนนะ เหมือนกับว่าต้องระวังว่าโปรเจกต์อะไรที่คุณกำลังทำร่วมกันอยู่เนี่ย มันมีเกณฑ์ที่จะพบอุปสรรค มันจะติดขัด มันจะหยุดชะงักนะคะ หรือว่าพยายามแก้ไข พยายามทำยังไงเนี่ย มันจะยังไม่ค่อยดีขึ้นน่ะนะ มันอาจจะเป็นช่วงหนึ่ง นะ อาจจะเป็นช่วงต้นเดือนหรือว่ากลางเดือนเนี่ย แต่ว่าในช่วงปลายเดือนเนี่ย เหมือนกับว่ามีคนที่เขากลับมาช่วยคุณนะ อาจจะเป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงก็ได้นะคะ เป็นอาจารย์ที่ปรึกษา เป็นรุ่นพี่ของคุณที่กลับมาช่วยตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วมันมีความคืบหน้ามากขึ้น นะคะ หรือว่า อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้รับความยุติธรรมนะตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยจะมีคนกลับมาแล้วก็ช่วยเหลือแล้วก็ให้ความยุติธรรมกับงานของน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่มันหยุดชะงักไปนะคะให้ได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ให้ได้กลับมาทำต่อนะแล้วในที่สุดมันก็เหมือนคุณก็แฮปปี้กับการตัดสินนะคะของคนที่เข้ามาให้ความยุติธรรมคุณในตรงนี้ นะโอเค <laughs> เดี๋ยวอาจารย์เปิดเป็นไพ่ Oracle ให้นะคะดูซิว่าไพ่จะแนะนำอย่างไรนะคะตอนนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับ 20,000 ผู้ติดตามนะคะ แล้วก็ <laughs> ขอให้มีคนติดตามเยอะๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ Treasure Island นะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่าชีวิตของคุณเนี่ยอยากพบกับความสำเร็จนะคะแต่ว่ามันอาจจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามานะแต่อย่าท้ออย่าถอดใจนะคะเพราะว่าในอนาคตข้างหน้านะคะความสำเร็จเนี่ยมันจะเป็นของคุณอย่างแน่นอนนะคะใจเย็นๆนะถึงวันนี้จะไม่ใช่วันของเราแต่วันข้างหน้าเนี่ยมันต้องเป็นวันของเราบ้างนะคะ Chop wood มันเจออุปสรรคมันติดขัดจริงๆนะคะเพราะนั้นตรงนี้ใจเย็นนะเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะคะBetween the World นะคะมันเป็นโลกสองใบอะโลกใบเก่ากับโลกใบใหม่ตอนนี้คุณกำลังติด stuck อยู่ในโลกใบเก่านะ มันยังพยายามก้าวขาไปแล้วแต่มันยังไปไม่ได้เต็มตัวนะคะ มันยังติดอยู่กับความอึมครึมปัญหาอะไรอุปสรรคอะไรโควิดหรืออะไรตรงนี้นะคะแต่ว่าอย่าลืมนะคุณยื่นขาไปแล้วข้างนึงอะนะคะ อีกแค่ข้างเดียวเองนะคะรอให้สถานการณ์ตรงนี้ต่างๆคลี่คลายนะคุณจะได้ฝ่าฟันปัญหาก้าวไปสู่โลกใบใหม่ของคุณได้อย่างเต็มภาคภูมิแน่นอนนะคะชาววันศุกร์ นะใจเย็นๆนะคะอดทนรอคอยเดี๋ยวเราจะผ่านปัญหาตรงนี้ไปด้วยกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้อีกชุดหนึ่งนะคะ ดูซิว่าไพ่จะบอกอะไรเรานะคะชุดนี้ มิวสิกนะคะใจเย็นๆใจร่มๆนะคะฟังเพลงนะคะให้อารมณ์มันแบบว่าสุนทรีแล้วอาจจะแบบคิดแก้ไขปัญหาอะไรแบบให้ออกมากยิ่งขึ้นนะอย่าไปเครียดกับมันนะคะ คือไพ่ใบนี้อาจารย์ไม่ค่อยเปิดเจอนะทัศนามิตัวนี้นะคะเหมือนกับว่าให้ระวังไว้นะคะอาจจะมีเรื่องราวอะไรที่มันเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันนะคะมันขึ้นมา confirm กับ Tower นะระวังในเรื่องอุบัติเหตุหรืออะไรร้ายๆที่เราคาดไม่ถึงการถูกหลอกถูกโกงคนที่ดูดีแต่ว่าจริงๆเราไว้ใจไม่ได้ภาพเขามาในคราบของนักบุญคนบาป นะอะไรแบบนี้ นะคะระวังตัวไว้นะชาววันศุกร์นะคะหรือไป บริจาคเลือดไปทำอะไรเพื่อเหมือนเป็นการสะเดาะเคราะห์แก้กรรมตรงนี้นะคะถ้าใครบางคนเชื่อเรื่องตรงนี้นะคะอาจารย์ก็แนะนำไปทำนะทำบุญลงศพนะคะหรือว่าโอนเงินให้กับ พระสงฆ์ที่เจ็บป่วยนะคะ มูลนิธิโรงพยาบาลต่างๆ โรงพยาบาลรามาธิบดี โรงพยาบาลราชวิถีศิริราชพยาบาลนะคะ หรือที่ลาดกระบังนะคะ ก็มีของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังนะกำลังสร้างโรงพยาบาลอยู่ ก็ร่วมบริจาคได้นะคะ ช่วยแก้กรรมนะคะ ตรงนี้ด้วย Cave Sanctuary นะคะ เพราะฉะนั้นเลือกสถานที่ที่จะไปนะคะ ขอให้เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับคุณนะคะ หรือว่าไปวัดไปไหว้พระอะไรให้สบายใจนะคะนะแล้วก็ทำบุญแล้วก็จะได้แบบเหมือน ลดเคราะห์กรรมอะไรที่มันจะแบบมีมาตรงนี้ให้มันดียิ่งขึ้น อ๋อ invocation เป็นสายมูนะคะ ตรงนี้ บางคนอาจจะต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไปบนบานไปอะไรตรงนี้นะคะ อาจจะได้พลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ทำให้เรื่องร้ายกลายเป็นดีนะคะ Earth Magic น่าจะมีปาฏิหาริย์เพราะว่ามันไม่ใช่มีแต่ Tower อย่างเดียวนะคะ The Star ดวงดาวแห่งความหวังก็เข้ามานะ เพราะนั้นตรงนี้อาจจะมีเรื่องราวอะไรดีๆเข้ามา แต่ว่ามันยังทำได้แบบ มันยังไม่ได้เป็นไปตามความต้องการทั้งหมด เพราะว่าอุปสรรคมันเข้ามาอยู่นะคะ เพราะนั้น Wheel of Fortune เนี่ยบอกเลยว่ามันต้องรอเวลานิดนึงนะคะ เหมือนกับจะเริ่มต้นได้ดีอยู่แล้ว แต่อาจจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาทำให้แบบมันพังไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยแบบเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่มันยังไปต่อไม่ได้ มันหยุดอะนะ มัน stuck อยู่อะนะคะ เห็นไหมคะ มันก้าวไปไม่พ้นนะ อ่ะ นั้นก็เป็นกำลังใจนะคะ รออีกนิดนึงนะคะ รอให้โชคชะตาของเราเนี่ยมันหมุนเวียนเปลี่ยนไปแล้วเราจะได้เจอกับสิ่งที่ดีขึ้นนะคะ ความสำเร็จจะมานะคะ แล้ว The Star จะกลับมาปังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เช้าวันศุกร์นะคะ อาจารย์เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ